เรื่อง เหตุให้สำเร็จ ตามปรารถนานัยยะที่หนึ่ง คหบดี ธรรมสี่ประการนี้น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไร คือ ขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยทางธรรม นี้เป็นธรรมประการที่หนึ่ง อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ขอยศ จงเฟื่องฟูแก่เรา พร้อมด้วยญาติและมิตรสหาย นี้เป็นธรรมประการที่สอง อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศ พร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว ขอเรา จงเป็นอยู่นาน รักษาอายุให้ยั่งยืน นี้เป็นธรรมประการที่สาม อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศ พร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว เป็นอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืนแล้ว เมื่อตายแล้วขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นธรรมประการที่สี่ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก คหบดี ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก คหบดี ธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไป เพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา สอง ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล สาม จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค สี่ ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา คหบดี ก็ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อปัญญาตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ข้าบดีนี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ข้าบดี ก็ศีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คหบดีนี้เรียกว่า ศีลสัมปทา คหบดี ก็จาคะสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน คหบดีนี้เรียกว่าจาคะสัมปทา คหบดีก็ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า บุคคล มีใจอันความโลภอย่างแรงกล้าคืออภิชฌาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสียย่อมเสื่อมจากยศและความสุข บุคคล มีใจอันพยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะ อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้วย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ และเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำและละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศและความสุข ข้าบดี อริยสาวกนั้นแลรู้ว่า อาภิชาวิสมะโลภะ ความโลภอย่างแรงกล้าเป็นอุปกิเลสแห่งจิต ย่อมละอาภิชาวิสมะโลภะ ที่เป็นอุปกิเลสแห่งจิตเสียได้ รู้ว่าพยาบาทคิดร้าย ถีนมิทธะ ความหดหู่ซึมเศร้า อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ย่อมละเสียซึ่งสิ่งที่เป็นอุปกิเลสแห่งจิตเหล่านั้น ข้าบดีเมื่อใด อริยสาวกรู้ว่า อาภิชาวิสมะโลภะ เป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้วเมื่อนั้นย่อมละเสียได้ เมื่อใด อริยสาวกรู้ว่า พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ วิจิกิจฉาเป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้วเมื่อนั้นย่อมละสิ่งเหล่านั้นเสียได้ อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้เห็นทางเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา คหบดีนี้เรียกว่าปัญญาสัมปทา คหบดี ธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมเป็นไป เพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก